ฮัลโหล
ฮัลโหล
ภูมิ เชื่อไหมว่าตอนนี้เราถ่ายวิดีโออยู่อะ
ช่างแม่ง
เออ
ถ้าไปลงกลุ่มห้องยังว่า
เอาปะล่ะลงในยำช้าเลย <laughs> ลงในเพจเลย
จะขอลงตรงเหี้ยเล่นกับบอท ถ้ามึงเล่นกับ
เออ
player ว่าไปอย่าง
เขาเรียกว่าการกลับมาของฟอร่าเว้ย
โอ้
<laughs>
เล่นกับบอทเลย
เออ
บอทไม่ธรรมดาบอทระดับต้น
เออ
ถ้ามึงเล่นกับบอทโหดๆนะกูจะไม่ว่ามึงอัดคลิปอ่ะนี่มึงเล่นกับบอทไก่สุดเลย
เอาเจ๋ง <laughs> เฮ้ยเขาเรียกว่าถ่ายเก็บไว้ดูเล่นเว้ยถ่ายเก็บไว้ก่อน
เจ๋งเหี้ย ถ่ายไปดูเล่น
เราจะดูว่ามันแหลกหรือไม่แหลกไง
แล้วไม่อัดแบบทีม3-3ไปเลย
<laughs> ชวนในยอดเลยถ้าทีม3-3
ยอดมิวทีนมา
ไอ้มิวนั้นน่ากลัวเกินเว้ย
ก็กูตีกูก็เล่นอยู่กับมิว
มันคิวสะบักสะบอมเลยไอ้มิวอะถ้าอยู่คนละฝั่งอะ
เดี๋ยวไว้หน้าก็ได้ เดี๋ยวตามไอ้เหี้ยตีมาก็ได้
เออ
ไม่ใช่ตีห้องกูนะน้องกูอ่ะ
เออเอามาเหอะ
พี่เอามีคนสูสีกับพี่มิวด้วย
ฮะ
ทอ24เป็นคนที่เคยเห็นแล้วโหดที่สุดด้วย ตาย0คิวลาส5คิว40กว่า
เออ พี่อัดวิดีโออยู่
ใครแชทมาวะ
ไมค์เราสุดยอดนะครับ เฮดโฟนเรา ไมค์คอมล้วน
โอ้ขอบใจจ้า
ๆอะไรอ่ะ
ไม่แชทใน Facebook
เงียบ
วันนี้ขอบใจจ้าเลย ทุกวัน
ให้นะ
อื้อเอออื้อ
หัวหน้าห้องเน็ตช้าสุดแล้วมั้ง
มึงร้อยเต็มหมดทุกคนยังอ่ะ
เรา100เต็มยกเว้นตัวแรกอ่ะ92
เออของกูเหมือนตอนนี้มัน93นะ
เออเหมือนกัน93เหมือนกัน
ฮ่าฮ่า ชาติหน้าไว้ได้เล่น
พี่จำไม่ได้ใช่ไหม
94 แล้ว
มันจะสองทุ่มครึ่งแล้วนะ
เอดียิงไกลโดยไม่ต้องใช้ของ ที่มันไปยืนอยู่ตรงหน้าป้อม
ไปอาบน้ำอ่านหนังสือสองหน้านอน
เลเซอร์แล้วมันยิงเข้าไปข้างในแล้วมันฟอร์จูนตายเลย
ภูมิรู้ว่าภูมิทำยังไงกราฟิกสวยสุดตอนเนี้ย ปรับเป็นความไอ้นั่นอะกราฟิกอะปรับสูงสุดไปเลยอะ
อ้าวก็มันถูกแล้วนี่
ก็ถูกอยู่แล้วไง
มึงจะปรับกราฟิกสูงสุดมึงไปปรับกากได้ไงหรอ
<laughs>
กูปรับกากสุดเลย เล่นไม่ได้สุดมันจะได้ไม่สะดุด
เออ เออ
ตอนนี้โมโห ไอ
97
เน็ตมันกากอ่ะ
เน็ตมันสุดยอด
มันค่าหน่วงมันอะ ping มันอะสูง
อ่า
บ้านชาวบ้านเขา ping 120มั้ง
ไม่เป็นไร
ของกู400
เดี๋ยวศุกร์หน้าเดี๋ยวไม่เล่นกับพี่ภูมิเฮ้ยพี่อยาก
ฮะ
กูแฮกลบหมดเลย
ใช่ไหม เอาตัวใน .a2
ไปนี่มันไม่ได้
เดี๋ยวนะเอาตัวใน .a2
98แล้ว
เหมือนกัน
พี่เอาตัวใน .a2 มาพี่ฆ่าตัวในนี้ได้หมดเลยเชื่อไหม
แต่ตอนแรกจะดู skin ใน ทิศาน่าหน่อยว่าได้หรือยังตัวสีชมพู ภูมิ
อือฮึ
เออนึกว่าหายไปไหน
สุดใช่ไหมช็อตเกลี้ยงเลย เอามาเอาเนี่ยช็อตตายเรียบเลยเชื่อไหม
แต่รู้สึกว่าป้อมดอทมันแปลกๆนะภูมินะดอทสองอะ ภูมิ ภูมิอยู่ป่ะ
อยู่
เออ
ป้อมใน
กูไม่รู้จะพูดอะไร
ส่งเสียง
ป้อมใน .a2 มันถึงแปลกๆอะ
ส่งเสียงไง มันจะตีคนที่อยู่ใกล้ป้อมสุดอะดอทสองอะ ครับ100แล้วภูมิ
มันร้อนฮะ
เอาเลนไหน
แต่กูยังเล่นไม่ได้
เอาเลนไหน
ไปล่างไปเล่นบนเล่นบน
เราไป
ต้องไปบน
ไม่เอา ไม่ล่างก็กลาง
กลางไอ้นี่ไป
บนไม่ไปอยู่แล้ว
อะไรเหรอ
ไปเลนล่างดีกว่า ภูมิไปไหนภู
ใครวะ089 652ฮัลโหลครับ
มิไป
ครับพี่กิ ครับครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ ครับ ครับครับ ครับ
เอามาละ
ครับ ครับ โอ้ยไม่ต้องเรียนพิเศษดีใช่ไหม โอ้ยบ้านแม่ครูไฟไหม้
ฮะ
บ้านแม่ครูไฟไหม้กูเลยไม่ต้องเรียน
<laughs>
ไอพี่ไปกับกูไหม
เลนล่างนะ
เออ
มันไปไหนวะไอ้ตัวนั้นอ่ะ
กูก็ตามอยู่คนเราแล้วอ่ะ
งั้นเราวน เอาไหนก็ได้
ไป โหแค่อยู่ในแมปกูยังแหลกอ่ะ
เราไม่แหลกเว้ยเราลื่น เราลื่นเลยแหละ
เฮ้ยกูกากที่ไหน
ปิด stream แล้วโคตรลื่นเลย
พี่ไอ้ข้างบนเมื่อไหร่ข้างบน
เราปิด stream ไว้อะภูมิปิด stream ป่ะ
เฮ้ยไม่มีใครมา
stream มันขึ้น
ไม่มีใครมากับเติ้ลเลย
ฮะ
stream ไหนวะ
ลืมไปเติ้ลเล่นฟาร่าแต่ไม่เล่นตัว
stream อะ stream
stream
ปกติภูมิเปิด
ก็กูปิดไว้อยู่แล้วนี่ปกติเปิดเลย
stream ไหมเหรอ พอเปิดแล้วแหลก
stream นี้แบบอยู่มุมขวาหน้าจอเปิดโปรแกรมทิ้งไว้อ่ะ
อ่ะ
อ่านเลยดิ
โอ้ยไหนวะศพกู
อยู่ ไม่ต้องยุ่ง
เฮ้ยกูเปิด Google ทิ้งไว้เปล่าวะ
โอ้ยตัวโหดโอ้โหเฉียวหน้าไป
เฮ้ยเดี๋ยวดูแลศพกูหน่อย
ไม่รู้ว่ามันมาแล้วผม
มาแล้ว เดี๋ยวดูตัวละครกูดีๆ
จิ้มเลย
กูนักกระโดดเว้ย ยิงยิง แดง มีต่อยมันต่อยมัน
ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเข้าป้อมแล้ว
เครื่องกูแหลกอีก เปิดโปรแกรมชื่อไอการีน่าทอสทีไรแล้วกูแหลกทุกที
เฉียวเฉียวตูด
มันมีบังไว้ให้ทันชอดรอด
เฉียวตูด เฉียวตูด
อี เอาโดนคีบร้านเหรอ โอ้น้องพี่ จะตายแล้ว
ไม่แคร์
อีกทีสองกูบังไว้ให้
ไม่แคร์เว้ย
ไม่แคร์ โอ้ยโดน
ไปเลยไปเลย โดนแน่โดนแน่ โดนแน่
ไม่ไหวแล้ว
ถ้า
เป็น
เราไปเราตายแน่
มึงอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกูมาแล้วมึงค่อยวับ
เออ
มีคนอยู่เฝ้าป้อม มาแวะมาออกของครับ
ครับครับ ฮัลโหลภูมิ
ครับ
ภูมิ
โอ้ชิบหายลงกลางวงพอดี
เออโอ้โหตายตายอย่างนี้ตาย
มีไปกู
โอ้ยรอด
บังไม่ให้
ไปวาร์ปกลับเขากลับดิ
กูไม่ยอมจะเดี๋ยวมึงเลยเว้ยยิงแม่ง
พี่ไม่ว้าไป
เลือดเหลือกัน เลือดเหลือกันต้อยไง โอ้โห
เฉียวเฉียวตูด
ไม่เฉียวอ่ะมึงอะโดนเต็มๆ โอ้ยเลือดเหลือต้อยแล้วโอ้ เหลือพอๆกับมึงเลยทีนี้เลือด กูว่าไปด้วยกันทั้งคู่เนี่ย รีบไปก่อนเลย Last Whisper ชาร์จเต็มๆมา ซื้อ น้ำยาเลือด2 ขวดไปเลย เหมาเลย4 ขวดไปวิ่ง ดูวิวไปพลาง ตัวละครกูตัวติ๊ดนึงวิ่งเร็วกว่าไทยดาแม่แล้ว วิ่งแม่งวิ่งจะทันกันละ กูไม่อยากเข้าไปเดี๋ยวโดนป้อมแดก โอ้โหมันมา2 ตัวพอดีว่ะจะมาช่วยซะหน่อย มีสวิงโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันบวก
โอ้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  fuck you bitch ยิงติดพิษมี potion ด้วยของกูอ่ะ มันจะติดไฟไหม้ พี่บอกเลย เดี๋ยวกูรอร้านเอง เออโดนไปเอาละ1 2ปึ้งปึ๊บ ปั๊บเอาโดน
<laughs>
เอ้ยพี่ช่วยกูก่อน
โคตรเท่คิว